มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไอติมกระติบกันจ้า
อุปกรณ์พร้อม
ป่ะ
ข้าวเหนียวพร้อม
ลูกอีสานจั่งเฮาต้องเอาเป็นกระติบข้าวฮ้อนเท่านั้นค่ะ ไอติมต้องกินคู่กับข้าวเหนียวจั่งสิแซ่บ มาไปกันค่ะ เธอคนคือหลายค่ะ
เออ หลายเธอไป
ยืนต่อคิวกันไปละเอียดไปเลย เอาแบบเป็นโคนวานิลา
อันนี้โคนครีมบอลสตรอเบอรี่ค่ะ
เอาครีมบอลสตรอเบอรี่พายค่ะ แล้วก็เอาใส่นี้เลยค่ะ เธอโคนเบิดเฮ็ดจั่งใดดี
เออ เธอเอาครีมบอลแทนก็ได้
เอาครีมบอล
เออ เกรงใจกระเป๋าฉันหน่อยเด้อ สิเฮ็ดหยัง
มีห่อข้าวเหนียวไว้โบมใส่
เออ เออ
ไปบอกให้ไอติมโคนเบิดราคากินกับข้าวเหนียวก็ได้ มินิชั่นไหม แบบลิมิเต็ดอีดิชั่น บ่มีไผเฮ็ดเลย
เออ
ในที่สุดก็ได้แล้วนะคะ เบย คนละมัน 1 บาทค่ะ เขาเสีย เขาสิบ่ขยำให้มันคือคนอื่นนะคะ นี่แหละแนวมันแซ่บ นี่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวพอ เลิศ
กินสิมันต้องพากินกับข้าวเหนียวจังซี่ มันบ่ายโบกกัน พบกับเมนูไอติมบ่ายโบกนะคะ สมปาก ข้าวเหนียว บอกว่า
ต้องอร่อยมากๆ เลยเธอ
แต่มันต้องแซ่บแท้เลย เฮ้ยแซ่บอีหลี
อีหลีบอกมา
มันอร่อยจริงจัง
อร่อยมาก
แซ่บจริงจัง อร่อยจริงจัง อร่อยจริงๆ พี่ๆ ค่ะ แซ่บ อร่อยจริงๆ แซ่บ อร่อยมากเลยเธอ อร่อยจริงๆ แซ่บ
ต้องไปหาทำนะ
แซ่บอีหลี เออ อร่อยกว่าแบบเป็นโคน หนูตีตาตีใส่เลย ไอติมบ่ายข้าวเหนียว ไอติมบ่ายโบก ไอติมบ่ายโบก ทุกคนค่ะ เฮ็ด เฮ็ด แซ่บอีหลี
เธอ คือเป็นตาแซ่บแต่เธอ
แซ่บ แซ่บอีหลี ทุกคนเคยกินอ่ะ ไอติมมันบ่ายโบกที่เขาบ่
เออ
รสชาติแบบนั้นแหละ แล้วเห็นไอติม KFC โคตรแซ่บ